สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มาเข้าป่าเห็ดอีกแล้วพี่น้องแห้งแห้งดอก มื้อนี้ปู่อยากมานำปู่อยากมาเบิ่งป่านำก็เลยพาปู่มานำไอ้ดาพาปู่มาเบิ่งป่าเห็ดพี่น้อง
Nějaká alfa, ale musíš si dávat pozor, protože tady je všude voda. Tady je voda. No, v trávě ne.
เอาพ่อเห็ดแล้ว
No, no tak jsi říkal, že si je nazbíráš sám.
<laughs>
Je, promiň.
พ่อเห็ดโฮมพี่น้อง ปู่กับหลาน พี่น้องดอกแรกแหกหมาน นี่น่ะ โอ้ย งามงามพี่น้องเบิ่ง พี่อีกพี่น้อง ขึ้นติดติดกันนี่ อืม พี่น้องจ๋าเบิ่งแหน่เอาสะอ่อนน้ำบอ พี่อีกพี่น้อง เห็ดออกแล้วพี่น้อง เริ่มออกแล้วคุณน่ะ โอ๊ะ สามดอก พี่อีก โอ้ โอ้ยกินมุนเบิดแล้วพี่น้องเดี๋ยวได้แต่ดอกแล้วมันนี่ ได้แต่ดอกได้แต่ดอกเพิ่นขาวอ่อนพอนอยู่ พี่โอ้ย เบิ่ง งามคักงามแน่ ตัดขาพี่น้อง โอ้ขาใส่ได้พี่น้องอวบ ลม เย็นว่อยๆดีค่ะ อืมพี่น้อง ขาขางามอยู่พี่น้อง โอ้ลมแห้งแห้งพี่น้อง ลมหนาวสิมาแล้วเห็ดออกหลาคักปีนี้ อืม จังสี่บ่ได้ดิพี่น้องอืมได้แต่ดอก เออนี่งามพี่น้องโอ้ยังเหลืองอยู่เห็นบ่ ถ้าเหลืองสิเราต้องตัดออกพี่น้อง อืม จังสีดอกกำลังงามพี่น้องเอ้ยนี่ จังสีแหละเนี่ยขันเก็บขายก็ต้องเก็บแบบนี้พี่น้องดอกจังสีเนี่ย เพิ่นเอาอยู่น้ำร้านอาหารน้ำ นั่น เก็บขายให้ร้านอาหาร อืม อันนี้สิได้แต่ดอกนี่กินเบิดเลย ขาเพิ่น นี่ดอกน้อย ดอกน้อยแน่นอนบ่ทันได้เจาะพี่น้อง โอ้ พี่น้องเผิ่งน้ำตาลกำลังสดๆเลย งามคักมื้อนี้โอ้ยหักละ อืมได้แต่ดอก เห็ดเผิ่งน้ำตาลก็งามงามพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิหมานอยู่ละ พี่ กำลังขึ้นตะปุติปิเลย อืม เป็นไข่ยังสิแกงแซ่บคัก อืมพี่น้อง เบิ่งเป็นตาสะอ่อน ขึ้นน้ำมันมอดนุ่มๆนี่ ขางามที่สุด โอ้ยบ่มีแมงเลยพี่น้องละเบิ่ง เอ้ย อืมดอกนี่พี่น้องดินเพิ่งขึ้น อืม อืม โอ้ดอกนี่ มันกิน หัวเพิ่น โอ้ โอ้ขาผุเบิดเลยพี่น้องเบิ่ง ได้แต่ดอกนั่นละ ได้แต่ดอกขาเพิ่นผุเบิด พูนอีกดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ งามงามดอกนี่ อืมดอกนี่จะงามคักนี่ พูนน่ะ อืมอืมดอกนี้งาม ดอกนี้ได้แต่หัว โอ้ยดอกนี้ งามคักงามแน่ไม่มูบ่น้อ อืมเห็ดเผิ่งน้ำตาล เกาลัดงามคักงามแน่พี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง พี่ อืมงามงามงาม นี่ดอกน้อยเพิ่น ติปิอยู่นี่ อืม อืม งามงาม จริงเห็ดเกาลัดนี่แซ่บพี่น้อง แซ่บหลาย มีอีกบ่ เบิ่งอันนี้ สองดอกแฝด เออเออเออ โอ้โหโหโหขาเพิ่น เบิ่งพี่น้อง โอ้ยลมเย็นคักเย็นเนี่ย อาดดอกนี่ มีหยังกินไป คือจังสีแวงแวงโอ้บ่มีพี่น้องยังได้อยู่พุ่นน่ะ โอ้ย นี่ จันพรอยู่นี่แห้งแล้งโพด อือหือเบิ่ง แห้งแล้งแต่ว่า งามงาม โอ้ย อิหยังนี่ เป็นปุ่มเป็นงนอยู่พี่น้องเหมือนครอบครัว <laughs> เบิ่งติจ้ะเกาะกันขึ้นโอ้ยงามค่ะ อืม พี่อีกดอกนึง โอ้ย ปาดพี่น้องเบิ่งซอยแน่ มีไอ้ดาผู้หนังพี่น้อง ปาดโถพ่ออีแม่ข่อยมาเด้อขวัญเอ้ย โอ้ย โอ้ ขาเป็นเนาพี่น้องมึง ขาอยากโดนเปาะแล้ว อืมโอเคอยู่พุ่นน่ะ อ้าวอยู่นี่เองได้ไหมเห็ดนั่นน่ะ มานั่งกินข้าวอยู่นี่
Ne, má
ได้เห็ดไหม อ่าดอกนี้มึงพี่น้อง เหลือเครื่องหนึ่งหัวเพิ่นขาเพิ่น โอ้ย นี่ หัวเสียไป แต่ว่าขาแน่นปักพี่น้อง ปาดดอกนี้พี่น้อง โอ้ยสองดอกนี่ก็งาม พุ่นน่ะ ไข่ตรงมุงติ้งมิงอยู่นี่พี่น้องเบิ่งเหี่ย งามค่ะ พี่อีก โอ้ดอกนี้บักใหญ่ โอ้ยงามงามพี่พี่น้องเบิ่งขาเพิ่นพุ่นน่ะโอ้ยเบิ่งงามคักงามแน่อืมขาสิเป็นแมงพี่น้อง เห็นบ่อืมแต่แต่ดอกอีกแล้วนี่โอ้ยแมงคักแมงแน่อุ้ยพี่เห็ดเผิ่งหวานดอกนี่พี่น้องเบิ่งคุณน่ะโอ้ยนี่ดอกนี่ได้บ่นี่อืมอืมงามคักโอ้ยเนาะคุณน่ะพี่น้องเก็บไปเก็บมาก็สิเต็มกระตาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเอ้ยดอกนี่พี่น้องเบิ่งเอ้ยเบิ่ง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 อืมดอกนี่สิคือนี่งามอืมอุ้ยสดสดงามงามคักแท้เนาะนี่ไข่หนึ่งพี่น้องไข่เห็ดผึ้งหวานทำนี่กำลังพอกินเลยโอ้ยดอกนี่ไหมเออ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 เป็นอีกดอกนึง <laughs> โอ้สะออนเห็ดเกาลัดนี่พี่สองดอกติดกันอืมงามงามนี่อีกเบิ่งพี่น้องเบิ่งเอ้ยเพิ่นน่ะเบิ่งอืมอืมโอ้เห็ดอันนี้สะออนเห็ดอันนี้กำลังสิออกพี่น้องเบิ่งแกงแซ่บคือหยังดิเห็ดเกาลัดนี่เนี่ย พุ่นน่ะ พี่อีก โอ้ยสิไปซาอุ้ยซาซากันพี่น้อง ไม่ได้ก็วิ่งคือกันเก็บไปเก็บมาก็ได้ นี่ มีอีกบ่ เอ้ยงามคักเนาะพี่น้อง ว้ายนี่อีกพี่น้อง กำลังพอดีเลยหันมาพออีก บ่เห็นพี่น้องอยู่ไกลๆกันแม่ดาบ่เห็นหงเอง เอ๊ะบัดนี้กลายเป็น ได้เห็ดเผิงหวานสองดอก เอ้ยเบิ่งดอกนี่ซอยนะพี่น้องเบิ่ง เอ้ย ขึ้นมาแบบ บ่ได้หากลงดินก็ขึ้นที่พี่น้อง เห็ดอันนี้ก็ได้งามคักงามแน่เบิ่งแน่ โอ้ยได้บักหลายแล้วเต็มกระตาแล้วเล็กน้อยหนึ่ง พูนพี่น้องเลี้ยวไปเห็นแต่ดอกเห็ดเผิงหวานดอกนั่นบักใหญ่เลยพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ไม่ได้สิพาไปเบิ่ง เห็นบ่พี่น้องพุ่นน่ะ อื้อพุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง <laughs> โอ๊ย งามใหม่ก็ได้ เบิ่ง โอ้ย งามคักงามแน่ นี่ดอกเดียวนี่บ่ นี่ได้แม่นบ่นี่บ่แม่น นี่อีกพี่น้อง โอ้ย แน่โอ้ยลูกหน่อยเพิ่นเน่า โอ้ยพี่น้องเบิ่งติล่ะ แม่ด้าพ่อเห็ดเบิ่ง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  พี่น้องพาเก็บเอาโอ้ย จะขาสิเป็นยังไงได้สิพาตัดอยู่มันมันละมันพอหลายดอกพี่น้องพี่ <laughs> แม่ด้าพ่อหลายดอก ไปตัดขา โอ้ยมันแห้งกักโพดพี่น้องมันขาวจันพรจันแผ่นอยู่ เบิ่งติล่ะพี่น้อง นี่อีก ไข่หน่อยๆแม่ดาก็เอาเพราะว่ามันมันบ่ใหญ่หรอกพี่น้องเพราะว่ามันแห้งแห้งขึ้น เอาไปสี่สี่ดอกติดกันละ ปูนอีกพี่น้องงามงามดอกนี่ เบิ่ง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  นี่ นี่ โอ้ย สะอ่อนดอกเห็ดเนาะพี่น้องโอ้เออเออไม่กระแทงคน อืมพี่น้อง แม่มัน พี่น้อง มาเบิ่งขาเพิ่นสิได้บ่ โอ้เหลืองเห็นบ่พี่น้องหั่นนะ ขาเพิ่นสิแม่งโอ้ยไม่ไง อืมขาเหลือง อืมได้อยู่พี่น้อง ได้แค่นี้ โอ้ย เบิ่ง เบิ่ง งามคักพี่น้อง โอ้ยดอกนี้ได้เป็นได โอ้ดอกนี้แน่นพี่น้อง โอ้ดอกนี้งาม ขางาม เอาดอกนี้ก็ขางามพี่น้อง ดอกน้อยๆนี่เป็นได อุ้ยดอกน้อยๆก็แน่นปักเลยพี่น้อง โอ้ยบ่แน่นจักสาดพี่น้องมึง ได้แต่ดอก เอ้ยดอกนี้ยังคักปานนี้ปุ่นน่ะ โอ้ยขาหมุนโอ้ยพี่น้องมึงมันเน่า โอ้ยเหรอ เน่าทิ่มซ้ำ ดอกบักใหญ่เลย พี่อีกพี่น้องเบิ้ง โอ้ยสะอ่อน สะอ่อนพี่น้อง เต็มกระตาแล้ว โอ้ยดอกนี้อีก โอ้ย ดอกนี้ยังคักนี่พี่น้อง โอ้ยแล้วพี่น้อง ทางสิใกล้สิกลับบ้านทางพ่อบัดนี้คิดจังไดล่ะบัดนี้ <laughs> เจ้ากับปู่ กับหลานกับ พ่อ พากันเห็นเห็ดบ่สันดี พ่อกันนั่งกินข้าวแล้วก็แล้วเลยซ้ำ ได้น้อยหนึ่งเห็นมีแต่ดอกขี้หลายๆเบิ่งพี่น้อง โอ้ยแม่ไอดากสะออนเห็ด เบิ่งพี่น้อง ใกล้สิกลับบ้านเท่าไดหังพ่อบุนะ เต็มกระตาแล้ว อืมพี่น้อง ปุ่นนะงามคักพี่อีก ดอกหนึง โอ้ยเนาะ สะอ่อนเห็ดได้ปะเด็ เพิ่นอยากออกคักโพดแหงคักแหงแน่ขาวจนพรแจ้นแผ่นพอแล้วปูกับหลาน ได้หรือเปล่า ได้เห็ดบ่
Pomalu,
กลับบ้านแล้วโอ้ยเอามาอวดเนี่ยโอ้อายิกทำไมได้เยอะจัง
Hmm.
ใครเก็บ
พ่อกับเอดากับ เยดา
ยาดาได้เยอะไหม
เยดามันตัก
ยาดามันตักกี
เรามี เรามีเรามีใหญ่อัน
โอ้ใหญ่มาก
ไออันนี้อ่ะ
นี่ของแม่ดูนี่ เห็นแม่ไหม
Takhle.
อันนั้นของเยดาก็ดี
Tak hele,
Tady ne.
ve,
อะไรเยดา
ve mně takhle s Edou jako foudu.
Hajru, Eda.
เดี๋ยว
Počkej.
โอเคค่ะ โอ้ เห็ดอะไร
To našel táta.
พ่อกับ Jsme to našli už, takže jsme na to.
No ale děkuju.
โอ้ได้เยอะเลยไปไปไหนกลับบ้าน